สวัสดีโต๊ยโต๊ยค่ะข้าวเม่าเขียวค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้ค่ะก็มีโอกาสขับรถผ่านมาทางอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ระหว่างทางข้าวเม่าเขียวก็เลี้ยวไปเห็นรถพุ่มพวงค่ะ อุยูอายะเลย บาดที่นี่มันขายอีหยัง ขยี้ตาเบิ่งคักๆ เพราะแต่หูเท่านั้นแหละค่ะ เบรกรถจนหัวซัก นี่ข่อยพ้อกับขุมทรัพย์แห่งหุบเขาค่ะ ฮังเผิ้งป่า อีพ่อลาวก็บอกว่า โอ้ย สดๆร้อนๆมาจากป่าเลยได้ลูก พ่อไปตีมาเบิ่งแน่ดีตัวมันมาตอดปากพ่อ <laughs> ในขวดนี่ก็สิเป็นน้ำผึ้ง ลาวว่าลาวหีดใส่ขวดมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นน้ำผึ้งแท้บ่มีส่วนผสมของน้ำตาล ลาวว่าเนาะ อันลาวว่าได้นี่ <laughs> ส่วนอีกคันหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งป่าคือกัน เบิ่งแน่ ป๊าด ฮังใหญ่คัก ทีแรกข่อยนึกว่าแม่นฉากหลังของหนังตะลุงพุ้นละ เบิ่งนะคะ แต่ละคันก็สิแตกต่างกันไปเนาะ ฮังน้อย ฮังใหญ่ ฮังเต็ม ฮังบ่เต็มก็แล้วแต่นะคะ ก็อยู่ที่เฮาเลือก ฮังละสองร้อย สามร้อยก็ว่ากันไปค่ะ อันนี้อีพ่อลาวก็บอกว่า โอ้ย น้ำผึ้งพ่อนี่สุดยอดเลยเด้ นี่นี่นี่ เบิ่งลาวยองเจ้าของเนี่ยค่ะ หวานจ่อยๆ หวานจ่อยๆ พ่อนี่สุดยอด สุดยอด ลาวว่าลาวยองเจ้าของ <laughs> ยกโป้ให้เจ้าของพร้อม นี่พ่อแต่เลือกได้แล้วบาดที่นี่ ก็เอาคันละสองฮังนั่นล่ะค่ะ ให้เสมอกันเนาะนะคะ เขาเจ้าก็ไฮเทคเติบเด้ พ่อค้าป่าก็ได้ ก็มีโอนเงินผ่านแอปหรือสิจ่ายเงินสดก็ได้ค่ะ เรียกมาทั้งหมดนี่ก็ได้หกฮัง แล้วก็พร้อมกับน้ำเป็นน้ำผึ้งป่าแบบใส่ขวดมาพร้อมขวดหนึ่งค่ะ เอ้า บาดที่นี่ได้สมใจแล้ว บาดที่นี่กลับบ้านไปกินกันค่ะ